ครับแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เลยลงไป
เราคิดว่าเป็นดราม่าขนาดนี้ไหมคะ
พอลงไป
อะไรนะครับ
ลงแล้วเราก็ลบ
ใช่เพราะว่ามีมีมีแบบคนรอบข้างแบบเตือนมาว่าเออมันไม่เหมาะสมอะไรก็เลยลบครับ
เออพอเราลงไป
ครับ
feedback มันเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์อะไรต่างๆที่มัน
ก็ขำๆนะเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเมนที่แบบเป็นด่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ซึ่งเราเราตัวเราเองก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
แต่ว่าที่เราตัดสินใจลงเพราะอะไรคะมีใครมาเตือนหรือว่ายังไง
หมายถึงว่าตัดสินใจลบใช่ใช่ใช่ครับมีมีคนแบบรอบตัวมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ปกติเราสองคนเล่นกันแนวแนวนี้บ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าคือมันมันเป็นจังหวะที่เราเล่นกันแล้วแบบมันก็ขำๆดีเราก็เลยเอ้ยถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างอย่างบางทีคนจะมองว่าวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมไทยมันไม่เหมาะสำหรับการเล่นแบบเนี้ย
ครับ ก็ก็ก็ อันนั้นก็ขอโทษด้วยครับถ้าถ้ามันแบบเป็นไม่เหมาะสมกับทางวัฒนธรรมไทยหรืออะไรแต่ว่าสำหรับตัวผมเองผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับครับ
เพราะเราเป็นตัวเราเป็นตัวอย่างของเยาวชนไงถ้าภาพ
ตอนแรก
อ๋อครับ
แบบนี้มันอาจจะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับก็ขอโทษด้วยนะครับครับ
ตอนแรกเราคิดไปว่าอุ๊ยมันจะกลายเป็นแบบว่าคนยกไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องใหญ่
ไม่นะเพราะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมี feedback ที่มันเป็นด้านลบมาถึงตัวตัวผมเท่าไหร่อะไรซึ่งผมก็ไม่ได้ไปตามอ่านดูว่าแบบเขาว่ากันยังไงบ้าง
แต่จริงๆรูปนั้นคือเราขึ้นไม่นาน
ประมาณเจ็ดนาทีได้ครับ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 
ต่อไปเวลาจะเล่นอะไรเราจะต้องคิดให้มากกว่านี้
เออหลังจากนี้นะคะหลังจากนี้ต้องคิดมากขึ้นในการจะโพสต์อะไรลงไป
ครับ ก็ก็คิดมากขึ้นครับคือที่การการที่เราลงรูปครั้งนี้ไปเพราะว่าแบบเราเราตัวเราเองแบบเราไม่ได้คิดอะไรแล้วแบบมองว่าเป็นขำๆไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้อะไร
แล้วจากทางต้าเหนิงเขามี feedback โยนมาทางเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีอะก็คือเราก็คุยกันเรื่องนี้เราก็แบบขำๆไม่มีอะไรอะไรเงี้ยครับครับ
ตัวเขาเครียดไหมคะกับกับข่าว
ไม่เครียดไม่เครียดนะครับใช่เพราะว่าเพราะว่า
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
ใช่เราว่า
คะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ว่าเพราะผู้ใหญ่ก็บอกว่าแบบมันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยผมก็เลยรับฟังแล้วก็เลยลบครับ
เราก็เลย
อืมอย่างตัวต้าเหนิงเขาซีเรียสอะไรไหมคะหรือหรือว่ายังไงหรือว่าเขาก็มองเป็นเรื่องขำๆเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ไม่แน่ใจก็น่าจะไม่ซีเรียสมั้งครับเพราะว่าแบบเขาเขาก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรอะไรเงี้ย
อืมแต่คนก็จะมองว่าเออต้าเหนิงก็เป็นผู้หญิงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อครับใช่ครับก็เล่นกันปกติครับครับ
อืมอันนี้ก็คือเป็นสไตล์ของ
เราเป็นห่วงนะคะว่าเดี๋ยวกระแส แบบข้างนอกจะแบบว่าตัวต้าเหนิงอะไรอย่างเงี้ย
โจมตีเขา
อ๋อผมผิดเองครับเพราะว่าผมเป็นคนลงรูปเองใช่อันนี้มาถ้าจะด่ามาด่าผมดีกว่าครับครับ
ตอนที่เราลงทำไมเราถึงเลือกลงภาพนั้น
ภาพนี้
เพราะเราผมไม่ได้คิดอะไรอะคือแบบเราเราคิดว่ามันเป็นขำๆอะไรเงี้ยใช่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับครับ
อืม อันนี้คือ อันนี้คือเป็นสไตล์ของคู่เราเหรอคะหรือหรือยังไง
อะไรคือมันก็ไม่ได้สไตล์เราคือเราก็ไม่ได้เล่นกันแบบนี้ทุกวันเลยแต่พอมันมีจังหวะเล่นแล้วเรามองว่าเออมันตลกดีเราก็เลยถ่ายลงซึ่งเราเราตัวเราเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับใช่
พอมีคนแคปทันมันก็เลยมีกระแสออกมาอะไรอย่างเงี้ยตอน
อืม
ครับ
นั้นเราเห็นเราเครียดไหม
ก็ไม่เครียดงงมากกว่าครับว่าแบบ
อืม
ว่าว่าทำไมแบบเขาถึงถึง cap ไปอะไรเงี้ยเพราะเราเราเองก็แบบคิดว่ามันขับๆแล้วเราก็คือลงแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็มองว่ามันแบบไม่เหมาะสมจริงๆไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
อืม
ครับ
อืมโอเคไหม
อ่ะเมื่อกี้ตอนงานที่แล้วไม่ได้ให้สัมภาษณ์เกิดอะไรขึ้น
งานไหนครับ
งานที่ไป
ก่อนหน้านี้
ที่เดินแบบอะนะครับ
ที่เดินแบบ
อ๋อใช่คือพอเสร็จที่เดินแบบแล้วเราต้องวิ่งมาเพราะว่าเขาให้มา standby ตอนสามโมงครับแล้วงานนั้นมันเสร็จประมาณแบบใกล้มากอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องรีบมาครับ
จริงเราแจ้งคิวไว้ก่อนไหมคะว่าเออเราไม่ให้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่
อันนี้ผมไม่ชัวร์คือต้องถามฝั่งทีม เอ อาร์ ดูครับเพราะว่าแต่แต่ว่าคืองานเดินแบบเมื่อเช้ามันเป็นงานแทรกซึ่งตอนแรกเรารับรับงานนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือแบบพอพี่ก้องมาถามเราเราก็เลยแบบโอเคได้พี่เดี๋ยวผมไปช่วยอะไรเงี้ยใช่
หลายคนมองว่าภาพความ
เหมือนคนก็มองว่าแบบเออพักหลังแบบเราเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ให้สัมภาษณ์
ก็ไม่นะครับเพราะว่ามันมันเป็นด้วยจังหวะมากกว่าเพราะว่าแบบคือเราก็ต้องมา standby งานที่นี่เพราะว่ามันต้องดูที่คนอื่นด้วยว่าคนก็เยอะเนาะอะไรเราก็ไม่อยากให้เขาต้องมารออะไรครับใช่
อย่างเมื่อที่ออกงานคู่กันหลายคนเลยมองว่าเจตนารมณ์ต้องการจะหลบ
ตั้งใจจะชิ่งหรือเปล่า
นักข่าวทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้หลบอะเพราะว่าต้องรีบมางานนี้จริงครับใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนระหว่างทางที่มาแบบเขาก็โทรตามตลอดว่าถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
น่ารักคนรู้เหมือนกันเนาะ
ครับครับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ต่อด้วยต่อด้วยค่ะตรงนี้ด้วยนะหนึ่งสอง
เจเจหนักเท่าไหร่อ่ะร้อยหนึ่ง
เจ๊ค่ะ